ไหนดูซิยังมีคนโบกเปล่าเฮ้ย
แท็กซี่แท็กซี่
เฮ้ยเออมีคนโบกมีคนโบก
ฮัลโหล ไปไหมครับ
อ่ะ ไปไหนครับ
ไปเอ่อไปเรื่อยๆก่อนยังไม่ใช่คิด
อ๋อเดี๋ยวต้องไปส่งรถอ่ะพอดี
ไม่ผมถามว่าไปไหมกับไปไหมเล่า
<laughs> ไปไปไป
พอดี เนี่ยเนี่ยรถรถผมเสีย
อ๋อไหนไหนไหนช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูหน่อยไหน
ครับผม
ไหนรถเสียไหนเปิดเปิดฝากระโปรงนี่
ไม่ได้ พี่พี่ช่วยช่วยเขียนหน่อยพี่พี่เสื้อด
ได้ครับได้ครับสักครู่นะครับผม
<laughs> เอาเครื่องเครื่องพี่อยู่ข้างหลังหรือข้างหน้าครับไม่ไม่ใช่
ำอ่า
อยู่ข้างหน้าครับผมเปิดผิด
อ๋ออ๋อ <laughs> พี่
นี่นี่นี่เครื่องอยู่นี่เอาเอาออกไปก่อนดิเอาไปก่อน
โอเค อ๋อ <laughs> อ๋อโอเคโอเคโอเคจะ
ครับ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวนะพี่
ผมโดนบวก
โอ้โห ทุกอย่างนี้ผมมองค้อนเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อมองค้อนเลย
ครับ โอ้โหพี่พี่เอ้ยเอ้ยโอ้โหสูงว่ะ
โอเค เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย
เฮ้ย เดี๋ยวขับพาพี่ไปอู่ไหมแล้วเดี๋ยวเราไปถามช่างดูหน่อย
โอ้ดีเลยครับผม
โอ้แดดร้อนมากเลยอะครับปิดซันรูฟหน่อยได้ไหม
อ้าวครับ
อ๋อ
เอ่
เอ๊ะอู่
อนี่เราไปไหนกันนะครับเนี่ย
ไปอู่ที่ใกล้ที่สุดเลย
อู่ที่ใกล้ที่สุดนะครับ
ครับผม
ตรงไปครับตรงไปตรงไป
โอเค
ไปอู่ไหนเนี่ยอู่อู่ธนาธร
อู่ธนดรได้เลยครับผม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ตรง
พี่แท็กซี่นี่ชื่อชื่ออะไรฮะ
อ๋อ
อืม
จินตลาค่ะ
ตรงไปเลยครับพี่
อ๋อ
โอเคตรงนะคะ
พี่ไฟแดงพี่ไฟแดง
เอ้ยโอ้โทษที
ใจร้อนครับใจร้อน
หยาบคายมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมีมีรถเทียบพี่
พี่พี่พี่ พี่โดนเทียบพี่
รถเทียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่โดนเทียบเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
รถเทียบอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้ออกไม่ได้
ไปไหนคะ
ตามตามพี่เสื้อดำขึ้นรถเฮ้ยไอ้รอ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 
ตามเหรอเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา ขึ้นรถมาเดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่เสียดาย
พี่เฮ้ย
พี่โดนชนพี่โดนชน
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
พี่โดนชน พี่มันหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลงมาเช็คสภาพรถตัวเองหน่อยไปไปไป
พี่
ไปไปไปเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเราต้องตามละ
เป็นรอยว่ะพี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นรอยเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่โอ้โห
ไอ้เชี่ยทำไมเฮ้ยทำไมเมืองมันเถื่อนกันขนาดนี้วะเนี่ยโอเคเราไปที่อู่กันก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะไปซ่อมแท็กซี่ด้วยกลับไปส่งรถเดี๋ยวประตูหลุดเดี๋ยวต้องจ่ายค่าปรับค่ะ
อืมนี่พี่เจ็บคอป่ะทำไมเสียงพี่แมนยัง
โอเคเดี๋ยวพี่ขอซ่อมรถแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะได้ถามช่างให้ด้วย
อืม ต้องลงมั้ยเนี่ย
ไม่ต้องลงค่ะไม่ต้องลงซ่อมแป๊บเดียว โอเคเดี๋ยวไปไหนต่อนะคะพวกเรา
พี่ย้อนสอนอ่ะ
พี่พาไปส่งป้อมตำรวจหน่อยได้ไหมครับ
พี่ อ๋อได้เลยค่ะเอ่อบอกทางด้วยแล้วกันนะคะพอดีพี่ไม่ค่อยได้ขับวิ่งแถวนั้น
พี่เลี้ยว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 ขวาครับขวาขวาพี่
โอเคค่ะมึงไม่บอกพรุ่งนี้เลยล่ะคะไอสัตว์
ใจเย็นดิพี่
อ๋อโทษโทษโทษค่ะลืมไปว่าพี่เป็นแท็กซี่ที่ดี
ขวาหน้าครับพี่ขวาหน้า ซ้ายครับพี่ซ้าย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 ผ่านตลอดพี่ซ้ายผ่านตลอดครับ
ซ้ายนะโอเค ค่ะ
พี่พี่พี่ครับผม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 ชื่อป้อมนะพี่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 ชื่ออะไรกันบ้างฮะ
อ๋ อ พี่ชื่อจินตลาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จินตลาค่ะ
แล้วพี่พี่
ป้อม
ชื่อตู่นะ
เสื้อดำฮะ
ชื่อตู่ชื่อตู่ครับตู่
อ๋อตู่กับป้อม
อ๋อ พี่ตู่
ใช่ครับ
เอ๊ะป้อมทำงานอะไรคะแล้วป้อมกับตู่ทำงานอะไรกันบ้างคะ
ผม เด็กๆเรียนในร้อยครับ
อ๋อเรียนในร้อยอ่ะแล้วน้องตู่น้องตู่เรียนอะไรคะตอนเด็ก
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย อ๋อผมผมเรียนทำอาหารครับ
เรียนทำอาหารเหรอคะคือเป็นเชฟเหรอ
จริงๆร้านอาหารใช่ครับปิดปิดร้านอาหารผมได้นะ
อ๋อ เรียนอาหารโอเคอ่ะ
ครับ
พาน้องตู่มา
ชื่อร้าน สนใจร้านผมไหมพี่
ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านอันโอชาครับ
อ๋อ <laughs> ตู่อโนชาโอ้
ใช่
เออชื่อร้านดีนะคะ ชื่อร้านดีมากเลยค่ะ
กินได้ครับกินนะ
โอเค พี่พามาส่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตู่น้องป้อมยังไม่จ่ายค่าเอ่อโดยสารเลย
เฮ้ยพี่ตู่ไปไหนพี่ตู่ โอ้ยโทษโทษโทษพี่โทษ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 
เดี๋ยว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 ไอสัตว์กูกูก็มีปืนนะคะเฮ้ยไอตู่
โทษโทษไม่ตั้งใจ
ไอตู่ เฮ้ยแย่แล้วลูกค้าคุณลูกค้าทำไร
เอาไงดีวะ
เฮ้ย
ผมเอาข้อมูลแป๊บนึงครับ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าเราไม่ธรรมดาแล้ว
เฮ้ยผมเก็บปืนเขาได้ปะเนี่ยผมอยากได้ปืนเขาอะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 แล้วคนขับแท็กซี่อย่างอีฉันนี่ควรทำยังไงดีเนี่ยกับสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ไปไปเฝ้าเฝ้าเฝ้าหน้าร้านเลยครับ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวอืมโอเคโอเค
สถานีตำรวจพี่
โอเคเออไม่ใช่ร้านไอ้เหี้ยสถานีตำรวจค่ะ
ได้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ อ๋อครับครับ
เออ
ผิดผิดไปเลยพี่
รอป้อมด้วยรอป้อมด้วย
ป้อมมาเร็วป้อม
ไปเร็ว
ป้อมมาเร็ว
ไปเร็ว
อุ้ย
ป้อมป้อมอย่าช้า
ขึ้นขึ้นรถแล้วค่ะ
ป้อมต้องรีบป้อมต้องรีบยางกันกระสุนที่พี่ทำมานี่มัน คุ้มค่าจริงๆเลยได้ใช้เลยทันทีเลยเนี้ย
ซ้ายครับซ้าย
โอเคจ้ะซ้ายค่ะ
ขวาครับ
โอเค เอ่อพี่ต้องหยุดตรงไฟแดงไหมคะตู่
ตรง อ๋อตอนนี้ไม่น่าไม่น่าต้องหยุดแล้วครับ
ไม่น่าจะต้องหยุดแล้วนะคะ
พี่ตู่แต่เพื่อนเพื่อนผมเพื่อนผมพอเคลียร์ตำรวจได้อยู่นะพี่
อุ้ย อุ้ยโทษโทษทีค่ะโทษทีค่ะโทษทีค่ะ
ใครครับเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมชื่อ ชื่อสี
เพื่อนชื่ออะไรครับสีอะครับ
สี ครับ
เอ๊ะชื่อสี
โอ้ย
คุณคุณชื่อเต็มชื่ออะไรคะ
สีสีมีเวลาค่ะ
อ๋อสีไม่เวลาแหมฟังดูดีนะคะชื่อ
ยาวเลยพี่พี่ขับเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อนี่เร็วสุดของรถพี่ละ
อ๋อผมเหลือเวลาอีกหกนาทีครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพยายามนะคะ อ๋อโอเคค่ะออก
พี่ออกซ้ายนี่
ออกซ้ายออกซ้าย
ซ้ายเลยนะ
ออกไม่ได้แล้วโอ้โหพี่เลยนะ
อ๋ออ๋อหมายถึงลัดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อได้ค่ะโทษทีโทษทีโอเคขึ้นเนินเลยเอ๊ะน้องตู่ทำอาชีพอะไรคะเนี่ย
ของโรงงานผมเองครับ พอดีเพิ่งได้เครื่องบินมาใหม่ครับ
อ๋อ เออที่นี่ใช่ไหมคะ
เออเครื่องบินเป็นซาก
เออเดี๋ยว เออยังไม่ได้จ่ายค่าโดยสารกันเลย
เรือดำน้ำไปซ่อม
อ่ะเดี๋ยว
แป๊บนึงครับผม
มาจ่ายค่าโดยสารกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอนให้แล้วกันพี่
ป้อมพี่ป้อมถอดเกียร์หน่อย
จริงเหรอ
พี่พี่จินพี่จินแป๊บนึงรอก่อนวันนี้วันนี้
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
ยาวๆเหมาได้ปะเนี่ยวันเนี้ย
เหมาได้ค่ะเหมาได้
เหมาได้ไหม
พี่ป้อมพี่ป้อมฝากขึ้นรถหน่อย
รถรถไหน
นี่นะครับ
พี่ขับรถแท็กซี่ตามไปนะคะน้องๆ อย่าลืมโอนค่าโดยสารให้พี่ด้วยสิ
ได้ครับได้ครับ
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้น้องตู่
เอ้ย
ทำไมขับชนรถพี่อย่างนั้นล่ะคะน้องตู่
มองไม่เห็น
มันเกินกว่าที่พี่จะรับได้นะคะ
รถมันใหญ่รถมันใหญ่
ดูหลัง
ขึ้นประตูหลัง
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ขึ้นได้ปะ
น้องป้อมกับน้องตู่
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อ่าขึ้นเลยครับ
อ๋อ โหรถรถของน้องตู่ดูดูมีเป็นเทคโนโลยีมากเลยอ่ะกำลังตามไปค่ะ
พี่จิน พี่จินตามมา
อ่าพี่ป้อมขึ้นป้อมแล้ว
ตามมา อ่าป้อมขึ้นป้อม
อ๋อนี่คือนี่คือที่มาของชื่อใช่ไหมครับว่าทำไมถึงชื่อป้อม เดี๋ยวเดี๋ยวน้องป้อมน้องป้อมไม่ต้องยิงพี่จินสิคะ
เคลียร์ทางให้
ค่ะมันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของพี่นะคะ ถ้าน้องยิงอย่างนี้พี่จะไม่ได้ทำมาหากินนะคะ
โอ๊ยทำไมพี่จินขับรถช้าจังเลยอะครับเร็วๆหน่อยครับ
รถพี่มันได้แค่นี้ค่ะรอพี่ด้วยค่ะ พี่ชักจะสงสัยแล้วน้องน้องๆทำงานอะไรกันคะทำไมน้องๆดู เอ่อมีอิทธิพล
เปิดร้านอาหารไงครับ
มีอำนาจแปลกๆจังเลยคะ น้องๆทำงานอะไรกันเอ่ย
เปิดร้านอาหารไงพี่ ร้านอาหารไงครับ
ร้านอาหารครับ
อ๋ออันโอชา อ่ะเดี๋ยวพาพี่ไปทานร้านอาหารของน้องหน่อย
ใช่ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาพี่ไปคอนโดผมก่อนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวพี่พี่เข้าร้านอาหารผมเลยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
ผมกำลังเอารถเข้าไปเก็บในร้านอาหารพอดีเลย
อ๋อโอเคได้ได้เลยค่ะ เอ๊ะพี่อยากเห็นจังเลยว่าร้านอาหารของน้องตู่หน้าตาจะเป็นยังไง
เดี๋ยวผมเปิดน้ำให้กินพี่เตรียมตัวเลย
อ๋อโอเคเลยพี่กำลังคอแห้งเป็นผงเลยตอนนี้ โอเคค่ะเอ๊ะพี่ใส่ชุดแท็กซี่อย่างนี้เข้าได้ใช่ไหมคะไม่ไม่ไม่ผิดกฎระเบียบเนาะ
โอ้ยสบายครับสบายสบาย
โอเคเลยค่ะ
มาพี่ตู่ครับผม
ใจดีจังเลย
ผมเป็นคนของประชาชนอยู่แล้วครับไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
โอ้ผมกำลังมันเลยพี่
มามาเดี๋ยวผมผมเปิดผมเปิดน้ำให้กินมา
เออว่าไงน้องป้อมโอ้โห
เอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอาหน่อย
<laughs> ได้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวพี่ไปหาน้องตู่ที่หน้าบาร์ก่อน โหนี่คือร้านอาหารของน้องตู่เองเลยเหรอ
ได้ครับพี่ซื้อน้ำกินได้เลยพี่
ใหญ่โตจัง อืม โอ้โห เอ๊ะ นี่รู้สึกโชคดีจังเลยที่ได้รู้จักคนที่พิเศษขนาดนี้
อย่างนี้แหละครับผม
อืมกินอะไรดีนะพี่ก็พอดีก็ขับแท็กซี่ก็ไม่ค่อยจะมีกระตุ้งกระตังซะด้วยสิ
ซื้อเลยพี่ชิว
เดี๋ยวพี่กินวอต วอดก้าแล้วกันเนาะ เหล้าขาว
ๆครับผม
โอเคค่ะ สักหน่อยสักหน่อย ไอ้น้องป้อม โอ้โหน้องป้อม น้องป้อมร้ายมากเลยอ่ะแป๊บเดียวน้องป้อมควงสองแล้วอ่ะ
เอามามา
โอ้โห พี่ก็อ๋อขอใส่สเต็ปสักหน่อยแล้วกันเนาะ สมัยพี่เรียนเอ่อช่างกลอยู่พี่ก็เป็นดาวของช่างกลเหมือนกันค่ะ
ดาวยั่วดาวยั่ว
ดาวยั่วเลยค่ะพี่นี่ แรงที่สุด
เดี๋ยวต้องตู่ไปโรงงานแป๊บหนึ่งครับ
เออเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เฮ้ย ไปด้วยไปด้วยผมอยากไปเห็นโรงงานพี่
มามามาเดี๋ยวพี่ไปส่ง
พี่ไปส่งเหรอ
ใช่ก็วันนี้น้องน้องน้องเหมาพี่อยู่แล้วทั้งวันไง
โอ้ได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 ้ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ อยู่บนคอนโดเดี๋ยวลงไป
เหมา เหมานี่ทำอะไรได้บ้างพี่เหมาเนี่ย
โอเค เหมาก็ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
วันนี้วันนี้ผมขึ้นขึ้นรถไฟฟ้าแล้ว นั่งไปจะไปตรงบางหว่า
อ้าวแล้วยังไงคะ
แล้วแบบ พอนั่งไปเรื่อยๆ ผ่าน ศาลาแดงไปปุ๊บ
อ่าแถวแถวสีลม แล้วไงคะ
เขาก็ลงเขาก็ลงกันทั้งคันเลยผมก็งงผมก็ ก็ก็ก็ไม่รู้ลงกันไปทำไมยังไม่ถึงเลย
อ้าวทำไมอะคะมันมันยิงอีกไกลเลยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่แล้วยามก็เดินมาสุดละสัตว์ลง
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อ
เออแท็กซี่ดีกว่าว่ะ
อ๋อ
พี่พี่พี่จินถึงยังครับพี่จิน
อ๋อค่ะ สุรสัตว์ โอเค
นี่ไงนี่ไง
เอ๊ะหูนี่คือรถนี่คือรถของน้องตู่เหรอคะ
โหรถใครเนี่ย
อ๋อพอดีพ่อขับมาส่งครับ
โหมี มีคนขับไหมครับเนี่ย
อ๋อโอเคไปเลยค่ะเดี๋ยวบอกทางพี่ด้วยนะ
ไปเลยครับพี่
พี่พี่ทำรอบหนึ่งนี่ เป็นชั่วโมงหรือเป็นนาทีครับ
ก็เป็นชั่วโมงค่ะแต่ถ้าน้องทิปก็อาจจะได้ต่อ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
รอบ
ลงไปเลี้ยว
รอบหนึ่งก็ประมาณ
รอบ
ซ้ายนะครับ
ประมาณสองพันห้าค่ะ
โอ้ก็รายได้ดีนะพี่
ใช่ค่ะ
เลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวซ้าย
อ่าสายแล้วค่ะไปเลย
อ่าถูกต้องครับพี่ตรงยาวเลยครับผม
ก็ ตรงยาวก่อนพี่ตรงยาว
ได้ได้ค่ะน้องน้องน้องตู่เก็บมือเข้ามาเก็บมือเข้ามาค่ะเก็บมือเข้ามา
อืม
อ่าเดี๋ยวพี่แบบเดี๋ยวพวกเสาฟงเสาไฟมันจะเกี่ยวมือไปแดก
อ๋อครับ
ค่ะค่ะพี่เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องๆเอ๊ะโรงงานไกลจังเนาะ
ตอนนี้
แต่จริงๆพี่อยากซ่อมรถมากเลยค่ะตอนนี้รถพี่แบบว่าเละเป็นขี้แล้ว
นิดหนึ่ง อากาศมันดี
ค่ะ
ปลูกออร์แกนิกก็ต้องอยู่ที่ไกลๆอย่างนี้แหละพี่ ข้างหน้าพี่ข้างหน้าเลี้ยวขวาเลยพี่ถึงนะ
โอเคตรงข้างหลังแท่งปูนเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะโอ้นี่คือผักที่น้องตู่ปลูกไว้
ใช่ครับออร์แกนิกล้วน
อื ม โหดีมากเลยค่ะ
นี่สูงเท่าต้นคริสต์มาสเลยนะฮะ
อันนี้เขา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยคะน้าหรือเปล่า
ๆใช่ครับ คณะครับ
อ๋อคะน้า
นอพี่คนอนี้
อ๋อคะนอใส่ใส่แกงจืดอร่อยเลยอันนี้
ใช่
เอ้ย พี่ตู่โอ้ทำตัวอยู่เหมือนอยู่บ้าน
อ๋อเนี่ยอ๋อน้องตู่ไปไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ครับผม เปลี่ยนชุดอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะ
ผมขอทำตัวเหมือนอยู่บ้านพี่บ้าง
โอ้ขอบคุณมากเลยที่น้องตู่พามาที่โรงงานของน้องตู่และให้การต้อนรับพี่อย่างดีอะค่ะ
ไปครับพี่ไปไปไปเดี๋ยวผมพาไปอีกโรงงานหนึ่ง
อ๋อ โอเค
พี่จินนี่มีชื่อเล่นไหมฮะ
กลับรถเลยพี่
มีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นพี่ชื่อเอ๋ค่ะ
<laughs> ผมเดาไว้เหมือนเหมือนกันนะว่าพี่ต้องชื่อเอ
อ่า พี่เอ๋ค่ะ
ชื่อนี้มันป๊อปอยู่นะ
ใช่สมัยเรียนเรียนเนี่ยสมัยตอนเรียนเนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่ป๊อปมาก
อืม
ผู้ชายทั้งห้องต้องรุมจีบพี่
โอ้โห
ใช่เลยค่ะ
โอ้ยพี่เล่า
นี่พี่เสียเสียซิงอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โหน้องเชื่อไหม พี่ยังซิงอยู่ค่ะ
โอ
พี่ตั้งใจ้ว่าจะเก็บไว้ให้คนที่พี่รัก
อือหือแสดงว่าพี่ยัง
อ่ะตอนนั้นเขาจีบ
ยังโสดอยู่
ยังซิงค่ะยัง
โสด
เอ่อไม่โสดค่ะพี่เคยมีแฟน
อ๋อแล้วรอดรอดเหรอพี่
อ่าแต่ว่า รอดค่ะตอนนั้นพี่ใช้เอ่อความพลิ้วของพี่อะค่ะแล้วก็พี่เอาหมอนข้างกั้นกลางเออโอเครบกวนน้อง
เลี้ยวซ้ายครับพี่
เดี๋ยวนะน้องตู่อธิบาย
ได้ครับอันนี้เป็นโรงงาน
น้องตู่อธิบายโรงงานให้พี่ฟังหน่อยสิมันคือโรงงานผลิตแป้งมันเหรอ
ใช่อันนี้เป็นโรงงานผลิตแป้งมันครับเป็นพวกแป้งมัน
อ๋อแป้งมันสำปะหลังเนาะ
ใช่พวกผงชูรสพวกผงปรุงอาหารทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลย
อื มโอเคคืออาหารที่
ใช่
อ๋อนี่นี่มีการชี้ให้ดูโอเคค่ะ
ใช่ครับผม
เอ๊ะแล้ว เอ่อพวกนี้ก็คือเป็นแป้งที่น้องใช้คู่กับผักเมื่อกี้
ถูกต้องครับ
ในการทำร้านอาหารของน้องเนาะ
ใช่มันจะทำให้ อยากอาหารมากขึ้น
อ๋อแป้งพวกนี้ แป้งพวกนี้กินไปแล้วมันอาการมันจะเป็นไงเอ่ย
มันจะดีดๆนิดนึงมันจะชาๆดีดๆหน่อย
อ๋อจะดีดหน่อย โอเคจะรู้สึกขยันเนาะ
ครับกินแล้วหน้าใสด้วย
อืมมันจะนอนไม่ค่อยหลับด้วยใช่ไหมคะไม่หิวอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็เอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะคนกินแล้วก็คงอยากเต้นอยากใช้แรงเนาะ
สุดๆเลยครับ
จ้ะ อ๋อ อ๋อพอดี
ได้ได้
พอดีหุ้นส่วนน้องชื่อเคนใช่ไหมคะก็เลยคือโคโคกับเคน
ใช่ครับโคก็คือโคกับเคนนั่นแหละครับ
อ๋อโคกับเคน อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
นี่แพ็ค packaging นี่ดีไซน์เองป่ะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู packaging
อ๋อเออเออรบกวนด้วยพอดีพี่ก็แบบว่า อยากขยับขยายเหมือนกันพี่ขับแท็กซี่พี่ว่าก็ไม่ค่อยพอกินเนาะ
เฮ้ยมีคนเข้ามาเลย ใครว่านี่นี่นี่ packaging ผม
อ๋อ อ๋อนี่คือการบรรจุเหรอคะน้อง
เห็นไหมเห็นไหม ใช่ครับอันนี้คือลง packaging
อ๋อมีเทปกาวมีอะไร ดีจัง
ใช่เดี๋ยวคนรู้ว่าเป็นอะไร
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ
มันจะไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่
มันเอ๊ะมันเป็นมันเป็นแป้งมันแต่ทำไมมันต้องแอบไปในตัวตุ๊กตาด้วยคะทำไมมันต้อง
อ๋อมันไม่ได้แอบมันเป็นเป็นเป็น packaging ฮะพอดีผมไป
เหรอคะ
สั่งทำพิเศษ
อ๋ออ่ะอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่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 นี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วโอเค เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงไอ้การการที่พนักงานพวกนี้เขาต้องใส่แต่เสื้อชั้นในเนี่ยเขาคือเรากลัวเขาขโมยแป้งมันหรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะติดเสื้อผ้าไป
อ๋อเดี๋ยวมันติดเสื้อผ้าไป
ใช่มันก็เลยต้องมี ถูกต้องครับ
อ๋อ ออกไปแล้ว
อ๋ออ๋อบางทีบางทีบางทีเราไม่ใช่ขโมยแต่ว่าเดี๋ยวมันติดเสื้อแล้วเดี๋ยวถ้าไป
เดี๋ยว
ใช่ครับ
เจอพวกเจ้าหน้าที่เขาจะเห็นว่าเอ๊ะมันผิดปกติใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับพี่
เพราะแป้งมันมันเอ๊ะแป้งมันมาจากไหนอะไรอย่างนี้
มันเป็นเรื่องอนามัยเลยพี่นี่พี่ดูหมวกนะใส่หมวกด้วยเนี่ย
อืม อ๋ออันไหนคะอันไหนอันนี้อันนี้ปะคะอันนี้ปะคะ
เนี่ยหมวกม่วงเนี่ยครับ
อ๋อโอเคอันนั้นเนาะโอเคโอเค
ใช่ครับ
ได้เอ๊ะแล้ว
พี่ตู่ พี่ตู่ชวนผมก่อน
เอ๊ะเจ้าเจ้าหน้าที่พวกนี้
พี่ป้อม พี่ป้อมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านครับแวะมาฉี่
มีโอ้พี่ไปถามว่ามีพี่โจ๊กด้วยไหมครับ
พี่โจ๊กเหรอครับ
มีนะแต่ว่าวันนี้พี่โจ๊กอาจจะไม่ว่างมาอยู่กับพวกเรานะ
โจ๊กหมูอะครับ
อ๋อพี่โจ๊กกับพี่หมูไงพี่โจ๊กกับพี่หมู
อ๋อพี่โจ๊กกับพี่หมู
ใช่หมูหมูกระโจ๊กหมูกระโจ๊ก
หมูโจ๊ก ไปเลยพี่เดี๋ยวขวาเลยครับ
โอเค
จินขับรถเข้าเมืองดีกว่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ป้อมขับเข้าเมืองไป
น้อง โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวไปเจอน้อง
เออพี่ตู่ ควันมันขึ้นอ่ะพี่
โอเคก็ไม่เป็นไรก็ขับไปเรื่อยๆแหละค่ะถ้าควันมันเยอะมันก็เตรียมร่มชูชีพแล้วกัน <laughs> อ๋อพี่โทษโทษค่ะพี่สวัสดีพี่ดำปืนลั่นค่ะน้องปอโทษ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 
มึงลั่นก็ลั่นทีเดียว ลั่นหลายทีก็ลั่นลั่น
พอ โอเค โอเคโอเคขึ้นรถเลยค่ะเด็กๆขึ้นรถเลย เดี๋ยวนะ
อยู่ไหนอะพี่
มาแล้วค่ะ ใจเย็นค่ะน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะน้องวางวางสิ่งที่อยู่ในมือน้องลงก่อน ขึ้นรถค่ะขึ้นรถ
อันนี้บ้องไงพี่บ้องบ้อง
โอเคอ๋อบ้องบ้องโอเคค่ะเอ๊
พี่จินอยู่ไหนครับพี่จิน
นี่พอพอดีพี่ตรวจสอบเอ่อ ความผิดปกติตรงนี้อยู่เพราะที่มีคนบาดเจ็บเนี่ยพี่ก็มาช่วยดูเผื่อจะเผื่อ พี่
ดีครับ
พี่ต้องปั๊มหัวใจ พี่ปั๊มหัวใจให้เขาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะน้องเดี๋ยว เอ๊ะเขาจะฟื้นไหมคะน้องน้องป้อมน้องป้อม
เออ
ปั๊มหัวใจเขาจะฟื้นไหมเนี่ย
ไม่น่าฟื้นพี่ลองไปถามเขาดูไหม
<laughs>
ไปถามในลมยกยกยมมาโลกยมมา
เดี๋ยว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 น้องป้อมน้องป้อมอย่าอย่าเลือดพี่แดงแล้วน้องป้อมพี่ขี้เกียจต้องเดินมาใหม่น้องป้อม
ไปพี่
โอเคน้องป้อมน้องป้อมมากับพี่แล้วกันน้องป้อมมากับพี่แล้วกัน
ไป
ขึ้นมาเลยจ้าโอเค
เอาไหนบอกเครื่องบิน
เอ่
นี่ไงเครื่องบิน
อเครื่องบินจ้ะแต่ว่ามันเป็นเรือด้วย
บินน้ำ
ตู่ว่ายน้ำอยู่เนี่ยพี่เห็นเห็นไหมน้องตู่เขาว่ายน้ำอยู่ เดี๋ยวพี่พาขึ้นฝั่งนะจ๊ะ รอแป๊บเนาะ
เฮ้ยพี่ตู่อยู่บนเรือเรือยอชต์ว่ะ
อ๋อเจ็ดเรือยอชต์หรือเปล่า
กี่ลำเนี่ยพี่ตู่
พี่ตู่มีเจ็ดลำหรือเปล่าอ่ะลงกัน อ้าว เดี๋ยวโทษโทษนะพอดีพื้นมันลื่นพี่เลยหน้าทิ่มนิดหน่อย น้องตู่น้องตู่ น้องตู่พี่ขอขึ้นเรือหน่อย โอ้นี่เรือเรือของน้องตู่เองเลยใช่ไหมเนี่ย